เรามาอยู่ที่ ราชดำเนิน นอกจากเราจะ นึกถึงระบอบประชาธิปไตยของเราแล้ว หลายท่านอาจจะนึกถึง เวทีมวยราชดำเนิน และเมื่อเรานึกถึงเวทีมวยราชดำเนิน เราบางคนก็อาจจะนึกถึงน้องชายผมคนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอให้เขาได้มีโอกาสขึ้นมาทักทายพี่น้องสักเล็กน้อย ตบมือต้อนรับน้องชายสุดที่รักของผม เต๋าสมชายเข็มกลัดครับ
ขอบคุณมากครับ ผมขอพูดความในใจสั้นๆนิดเดียวเองนะครับ คือ ในเมื่อศาลตัดสิน แล้วนะครับตัวผมเอง ยังต้องไปติดคุกมา15วัน ตัวผมเองยังต้องไปติดคุกมา15วัน แล้วพวกเขาเหล่านั้นกำลังทำอะไรอยู่ครับ ขอบคุณนะครับ
สมชายเข็มกลัดครับ สั้นๆได้ใจความ